สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่ดีแม่งครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ จะมาคุยกันเรื่อง ปุ๋ยทางใบ ฮอร์โมน รวมไปถึงจำพวกอาหารเสริมทางใบให้กับพืชทุกชนิดนะครับ ซึ่งมีหลายๆท่านเนี่ยเวลาบ่าวต้นผ่านไป เขาจะถามว่ามันจำเป็นต้องใช้ไหมบ่าวต้น ใช้เฉพาะปุ๋ยทางดินซึ่งเป็นปุ๋ยหลักอย่างเดียวได้ไหม ได้นะมันได้นะครับ แต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับสภาพดิน เพราะว่าดินของเราแต่ละพื้นที่ดินไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าดินที่อุดมสมบูรณ์ มีความร่วนซุย มีจุลินทรีย์ที่มันครบถ้วนเนี่ย คือสรุปกันว่าดินมันสมบูรณ์ ใส่ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ถ้าดินที่มันไม่ไม่สมบูรณ์อะพูดง่ายๆ มันเป็นกรดเป็นด่างมันแก้ยังไงก็ไม่หายอย่างเงี้ยนะครับ ใส่ปูนขาวก็แล้ว แก้ยังไงก็แล้ว มันไม่ดีขึ้น แต่ก็ยังพอปลูกพืชได้ ทีนี้การให้ปุ๋ยทางดินเนี่ยอย่างเดียวนะ พืชมันอาจจะได้กินไม่เต็มที่นะครับ ในการดูดซับในการกินปุ๋ยเนี่ย กระบวนการของเขามันไม่เต็มร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จำเป็นต้องเสริมทางใบด้วยนะครับ ในเมื่อทางดินเนี่ยพืชมันไม่ค่อยจะกินปุ๋ยทางดิน เพราะดินมันไม่ได้ ดินมันอาจจะแน่นนะครับ ดินอาจจะเป็นกรด ดินอาจจะเสื่อม ซึ่งเราพยายามแก้แล้วแก้ไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องมาแก้ปัญหาที่เสริมปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบก็เป็นแบบฉีดพ่น ไม่ว่าจะเป็นจำพวกฮอร์โมนต่างๆ พวกอาหารเสริมเกี่ยวกับพืชต่างๆเนี่ยมีมากมายในท้องตลาดนะครับ เราสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ก็เสริมด้วยการฉีดพ่นที่ใบนะครับ เพราะว่าดินเรามันไม่ได้ แต่เรามีพื้นที่มันอยู่แค่นี้ เราก็อยากจะปลูกพืช ซึ่งมันก็ยังปลูกพืชได้ แต่ความเจริญเติบโตมันอาจจะไม่เหมือนของคนอื่นเขา ซึ่งคนอื่นดินก็อาจจะได้นะครับ ความจำเป็นมันอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง ที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะครับ ทีนี้ถามว่าปุ๋ยทางใบเนี่ยมันแบบไหน เอาปุ๋ยเม็ดที่เป็นถุงเนี่ยแต่ละสูตรมาใส่เอาปุ๋ยสูตรสิบห้ามาละลายน้ำเอาไปฉีดได้ไหม ฉีดได้แต่พืชมันไม่ได้กินครับ เพราะว่าปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยที่ใส่ทางดินเนี่ยมันมีโมเลกุลที่ใหญ่ เราจะเอามาละลายน้ำยังไง เอามาฉีดพ่นยังไง พืชก็ไม่ได้กินนะครับ ไม่ได้กิน นอกจากจะไม่ได้กินแล้วเนี่ย เผลอๆใบอาจจะไหม้ด้วยซ้ำไป ใบอาจจะเหี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่พี่น้องหลายๆท่าน ก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ หรือว่าไปเห็นคนอื่นมาก็มาทำตาม มันไม่เกิดผลอะไรเลยนะครับ ปุ๋ยเม็ดที่ใส่ทางดินและเอามาผสมน้ำไปฉีด เช่นเดียวกันกับฮอร์โมนเนี่ย หรือปุ๋ยทางใบเนี่ย มันไม่ได้ พืชมันไม่ได้กินนะครับ อันนี้คือปุ๋ยเม็ดนะครับ ฉีดได้เฉพาะปุ๋ยที่เขาผลิตมาที่เขาทำมาแบบเป็นปุ๋ยทางใบ หรือจำพวกฮอร์โมนต่างๆเนี่ยนะครับ อาหารเสริมต่างๆเกี่ยวกับพืช มันจะมีโมเลกุลที่เล็กนะครับ มันจะแทรกซึมเข้าไปได้กับใบพืชของเรานะครับ อันนี้เอามาฉีดได้ แต่ถ้าเราเอาปุ๋ยเม็ดมาละลายน้ำแล้วใส่บัวรดน้ำไปรดให้กับพืช ได้ แต่ต้องรดน้ำตามหลังนะครับ ถ้าเราไม่ได้รดน้ำตามหลัง ก็อาจจะทำให้พืชเนี่ยเหี่ยวได้ใบไหม้ได้นะครับ ละลายน้ำได้ แต่ต้องละลายน้ำแล้วรดที่โคนอย่างเดียว ปุ๋ยเม็ดนะครับ ปุ๋ยที่ใส่ทางดิน ก็เหมือนที่พี่น้องเราหลายๆท่านเนี่ย ก็เอามาผสมถัง ละลายแล้วก็ปล่อยไปตามสายน้ำหยด ให้กับพืช มันลงที่ดิน ลงที่โคนอย่างเดียวได้นะครับ แต่ผสมน้ำมาฉีดไม่เกิดผลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแยกนะครับ ระหว่างปุ๋ยทางใบกับปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางใบก็จะเป็นแบบน้ำที่เขาทำมาบางยี่ห้อแบบผงมาละลายน้ำ ซึ่งเขาเรียกว่ามันจะเป็นโมเลกุลที่เล็ก แทรกซึมเข้าไปในใบของพืชเราได้ พืชเนี่ยจะได้รับปุ๋ยจำพวกทางใบเนี่ยได้เร็วได้ไว ไวกว่าปุ๋ยทางดินนะครับ แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยระหว่างปุ๋ยทางใบกับปุ๋ยทางดิน อันไหนมันแน่กว่ากัน ปุ๋ยทางดินครับ ปุ๋ยทางดินเนี่ยเขาก็จะเริ่มกินบำรุงมาจากราก ขึ้นมาเลี้ยงต้น แล้วเมื่อมันเลี้ยงใบนะครับ มาตามกระบวนการของเขา พืชก็จะมีความเจริญเติบโต ไปตามนั้นนะครับ พอมาถึงตรงนี้พี่น้องอาจจะบอกว่าอ้าว ดินของผมมันก็อุดมสมบูรณ์นะบ่าวต้น แต่ผมอยากจะฉีดทางใบเนี่ยอยากจะเสริมให้พืชมัน เจริญเติบโตไวๆเนี่ยได้ไหม มันก็ได้ครับ ก็ทุกคนในปัจจุบันนี้ที่เราทำเกษตร ไม่ว่าจะดินดีไม่ดีดินอุดมสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ เราก็ฉีดพ่น ปุ๋ยทางใบฮอร์โมนทองทางใบ อาหารเสริมทุกชนิดเนี่ยให้กับพืชอยู่แล้วนะครับ เพราะ เป็นการเร่งความเจริญเติบโตเสริม อาหารให้กับพืช นะครับ เพื่อที่จะได้ผลิตดอกออกผลให้เราแบบอุดมสมบูรณ์ พูดกันง่ายๆว่า ดินแบบไหนจะยังไงเราก็ฉีดได้นะครับ ไม่ใช่ว่าต้องเป็นดินเสื่อมอย่างเดียวดินที่ปุ๋ย เอ่อ พืชไม่กินปุ๋ยนะครับ ฉีดได้ทุกท่าน ปกติเราก็ฉีดกันอยู่แล้วนะครับแต่ที่ผมมาพูดวันนี้พูดถึงว่า ดินที่พี่น้องปลูกอะไรแล้วไม่ค่อยงาม แก้ยังไงก็ไม่สวยแก้ยังไง พืชก็ไม่งามใส่ปุ๋ยยังไงก็ไม่ ไม่เจริญเติบโตสักทีเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาแก้ด้วยการ พ่นปุ๋ยทางใบนะครับจำพวกฮอร์โมนต่างๆนี่แหละครับอาหารเสริมต่างๆที่เขามีขายกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่เราจะเลือกใช้ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดิน หรือปุ๋ยทางใบหรือเฉพาะอาหารเสริมต่างๆเราก็ต้องดูแหละครับ ว่าเราจะใช้แบบไหน เพราะว่าตามท้องตลาดปัจจุบันนี้มันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ส่วนมากแล้วก็ จะได้ผลกันทั้งนั้นแหละครับ ที่เขาทำทำขายกันนี่นะนะครับ ถามว่าเราจะมาทำเองได้ไหม มันก็ทำเองได้นะครับแต่มันก็จะมีกระบวนการมีมันมีหลายสูตรครับ มีหลายสูตร ทีนี้พี่น้องหลายๆท่านบอกว่าที่ไปซื้อมาดีกว่าขวดเดียวห้าหกร้อย อ่ะมันก็แล้วแต่ความสะดวกของพี่น้องนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านทำสวนใหญ่ปลูกเยอะ ไม่มีเวลาที่จะมาหมักเองอะไรเองก็ต้องซื้อ นะครับ ก็ไม่ว่ากันตรงนี้นะครับอย่างอย่างไหน ที่เราจะได้ นะครับ ที่ผลผลิตเราจะงาม เราก็ทำกันไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พูดคุยกันแค่นี้นะครับ เฉพาะเรื่องปุ๋ย เสริมทางใบ ว่าเราจำเป็นต้องใช้ไหมนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปนี้มานั่งพูดอากาศหนาวๆเย็นๆ พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำเกษตรนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ